เพิ่มเจ้าหนี้และรับสินค้าเข้าคลัง เจ้าหนี้คือผู้ขายสินค้าให้กับร้านค้าหรือซัพพลายเออร์ เพื่อให้รู้ว่าเราซื้อสินค้ามาจากที่ไหนบ้าง ก่อนที่จะรับสินค้าใดๆเข้าคลัง จึงต้องเพิ่มเจ้าหนี้ก่อน ในรายการเจ้าหนี้จะประกอบไปด้วย รหัสเจ้าหนี้ ชื่อเจ้าหนี้ ชื่อผู้ติดต่อ เบอร์โทร เครดิต ยอดหนี้สุทธิคงค้างอยู่ เรามาดูที่รหัสเจ้าหนี้ จะถูกกำหนดโดยโปรแกรมหลังจากที่เราบันทึกข้อมูลเจ้าหนี้แล้ว จะขึ้นต้นด้วยตัวอักษร เอ พี และตามด้วย Running Number สี่ หลัก หากต้องการกำหนดเองให้ไปที่เมนูตั้งค่า Ursa Shop โปรแกรม สูตรเลขที่เอกสาร รหัสเจ้าหนี้ค่ะ การเพิ่มเจ้าหนี้ไปที่เมนูฐานข้อมูล เจ้าหนี้ แถบเพิ่มแก้ไข จะมีฟิลด์ให้กรอกข้อมูลเจ้าหนี้ เรามาดูการเพิ่มเจ้าหนี้กันนะคะ เลือกคำนำหน้าชื่อ ใส่ชื่อเจ้าหนี้ ใส่ชื่อที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ อีเมล ชื่อผู้ติดต่อ จำนวนวันที่ได้รับเครดิต เลือกว่าเป็นนิติบุคคลหรือบุคคลธรรมดา ใส่เลขที่ประจำตัวผู้เสียภาษี กดบันทึก ก็จะได้รหัสเจ้าหนี้มา พร้อมที่จะรับสินค้าเข้าคลังแล้วนะคะ การรับสินค้าเข้าคลัง ลูกค้าที่ใช้โปรแกรมครั้งแรกที่มีสินค้าเดิมอยู่แล้ว ต้องการนำสินค้าเข้าคลัง เราแนะนำว่าให้ตั้งชื่อเจ้าหนี้เป็นยอดยกมา แล้วสินค้าใดบ้างที่จะต้องรับสินค้าเข้าคลังก่อน แนะนำให้นับสต็อกสินค้าที่ขายประจำ เช่น ยาง น้ำมันเครื่อง ผ้าเบรก สินค้าที่มีราคาสูง เพื่อให้สินค้าอยู่ในคลังจะได้ไม่สูญหาย และสินค้าอื่นๆ ค่อยทยอยรับเข้าก็ได้ค่ะ เมื่อรู้แล้วว่าจะรับสินค้าใดเข้าคลังบ้าง ก็จะเปิดใบรับสินค้าเพื่อรับสินค้าเข้าคลังต่อไปค่ะ ข้อมูลในใบรับสินค้านี้มีความสำคัญมาก เพราะจุดเริ่มต้นของการรับสินค้าเข้าคลังจะเริ่มจากใบรับสินค้า ดังนั้นข้อมูลรายการสินค้าต่างๆ ในใบรับสินค้า จะต้องถูกต้องตรงกับใบส่งสินค้าค่ะ ใบรับสินค้าเป็นเอกสารที่ใช้บันทึกการรับสินค้าจากผู้ขาย และรับสินค้าเข้าคลัง หลังจากนั้นผู้ขายค่อยนำใบกำกับภาษีมาให้ภายหลังได้ ด้วยวิธีนี้จะทำให้ร้านค้าสามารถขายสินค้าโดยยังไม่ต้องรับใบกำกับภาษีซื้อ ใบรับสินค้าจะเป็นตัวกำหนดราคาทุนของสินค้า ทำให้เมื่อรับสินค้าเข้าในสต็อก จะต้องบันทึกราคาทุน โดยนำมาจากใบส่งสินค้าค่ะ การเปิดใบรับสินค้า ไปที่เมนูซื้อ ใบรับสินค้า เพิ่มแก้ไข เลือกเจ้าหนี้ เลือกคลังสินค้าที่จะรับเข้า เพิ่มสินค้า ใส่จำนวน ใส่ราคา ใส่ล็อต และปีผลิต การใส่ล็อต จะใส่หรือไม่ก็ได้ สาเหตุที่ต้องใส่ล็อต เพื่อให้ร้านค้าสามารถเลือกขายยางตามสัปดาห์การผลิต และตัดสต็อกสินค้าได้อย่างถูกต้องค่ะ เลือกประเภทราคา ใส่ผู้ตรวจ ผู้รับสินค้า ทำการบันทึก สินค้าก็จะเข้าคลังเลยค่ะ เมื่อบันทึกใบรับสินค้าไปแล้ว จะสามารถแก้ไขชื่อเจ้าหนี้ ราคาสินค้า ล็อต ปีผลิต และประเภทราคาได้นะคะ แต่ถ้ารับรายการสินค้าผิด จะต้องยกเลิกใบรับสินค้าเท่านั้นค่ะ เมื่อเพิ่มเจ้าหนี้และรับสินค้าเข้าคลังเรียบร้อยแล้ว ร้านค้าก็จะมีสินค้าอยู่ในคลังสินค้า พร้อมจะทำการขายสินค้าให้กับลูกค้าได้เลยค่ะ ในขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเปิดใบกำกับภาษีและการชำระเงินนะคะ หลังจากบันทึกใบรับสินค้าแล้ว จะเปิดใบกำกับภาษี โปรแกรมจะถือว่ารายการที่บันทึกเป็นยอดหนี้ รายการหนี้ทั้งหมดที่เกิดขึ้น จะต้องเปิดใบกำกับภาษี ไม่ว่าจะกำหนดให้มีแวตหรือไม่ คือ หากใบรับสินค้ากำหนดให้มีแวต ก็จะต้องเปิดใบกำกับภาษีที่มีแวต และหากใบรับสินค้าไม่มีแวต ก็จะต้องเปิดใบกำกับภาษีไม่มีแวตเช่นกันค่ะ การเปิดใบกำกับภาษี การเปิดใบกำกับภาษีทำได้สองวิธีค่ะ หนึ่ง ไปที่หน้าใบรับสินค้า ค้นหาใบรับสินค้านั้น คลิกปุ่มเพิ่มเติม เลือกเปิดใบกำกับภาษี ก็จะดึงข้อมูลมาทั้งหมด ใส่เลขที่ใบกำกับภาษี กดบันทึก สอง ไปที่หน้าใบกำกับภาษี เพิ่มแก้ไข ใส่เลขที่ใบกำกับภาษี เลือกเจ้าหนี้ เพิ่มจากใบรับสินค้า เลือกใบรับสินค้า ทำการบันทึก เปิดใบกำกับภาษีโดยไม่ต้องเปิดใบรับสินค้า คือการเพิ่มบรรทัด กรณีเกิดจากเพิ่มเองด้วยมือ เป็นการซื้อสินค้าที่ไม่มีการรับเข้าสต็อก เช่น ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าใช้จ่ายต่างๆ สาเหตุที่สามารถเพิ่มใบกำกับภาษีเองได้ เพราะเป็นค่าใช้จ่ายที่มีใบกำกับภาษี การชำระเงินซื้อ จากที่เปิดใบกำกับภาษีซื้อ รายการหนี้เหล่านี้โปรแกรมจะอำนวยความสะดวกในการชำระเงิน โดยสามารถชำระได้ทั้งเงินสด เช็ค โอน ใบหักภาษี ณ ที่จ่าย และใบลดหนี้ การชำระเงินของแต่ละรายการหนี้ สามารถแบ่งการชำระเงินออกเป็นกี่ครั้งก็ได้ไม่จำกัดจำนวน